เนาะ เมื่ออาจารย์ใหญ่เนาะมีมาเรื่องร้านกาแฟที่มีอะไรต้นนแล้วก็เรื่องงานศพเนาะ แล้วพี่แกมีแหละ
โยชู
โยชูเนาะ ที่ไม่เห็นแล้วอีเนี่ย
อ๋อ
คืออะไร
ลูกตัว
ไม่ตัวเรื่องงานศพเนาะ โอ้สวัสดีครับว่าที่นายกอบตบอกเจ้าทีนี่ธงชัยเนาะ เบอร์หนึ่งเนาะ คือแหวนเรื่องบอกเจ้าทีเนาะ เลิกงาน ร่วม พิธีงานศพ เลิกเด่นฮ่อมเนาะ นะครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับ ไม่รู้เลยปะละ เออ โอ้สวัสดีครับพี่ อันนี้เชฟเปอร์ อ๋อครับเลยถือโทษเลยเนาะ
นี่
เออสัญญาบุ โอ้ต้นโนได้ก็มอนหลอนดีแล้ว น้องแสงทูในบอลละสละ
เตียวเนาะ บ้าสอนไหนอ่ะ
แต่แต่เนี่ย ไปโกหกกันเนี่ยอันนี้เพื่อนผม เพื่อนเก่าเพื่อนแก่
แก่แหละ แก่แล้วบ้า มาก่อนนะแต่เก่าด้วยก็ไม่เพื่อแก่
มาเสาลูกสองจากเด่นฮ่อมนี่ ไม่สักว่าก็กันเนี่ย เสาลูกสองยาแล้วไม่สักว่า
เราต่อยก็เราไม่ได้ ต่อต่อก็
เอมุฮาโลโทโปปีลาเจพาเอเกยูโดวีโอซาเกล Sasa phe mu che lo lo nui do lo bo lo ma wi we ke lo lo Sa Yesu Christ tu lo mu pa I ka bru i ki la I ka bru ki la o we Ta me chi me no te o ka sa ku ta bo pe ne ye ka o mu lo so Do bu we
နဘာကူ
le se se pa
ဒေါနကမ
ma ni lo mu do ko te le mu ko le po le yo pe le po si po mu te cho te no te blo do te o wi ba lo sa se mu a ke bo le ba ba che ta o wi che ne a li Sa Yesu Christ tu lo mu pa I ka pru i ki la I ka pru ki la o we Ta me chi me no te o ka sa ku ta bo pe ne ye ka o mu lo so Do bu we
နဘာကူ
le se se pa
ဒေါနကမ
ma ni lo mu do ko te le mu ko.
นันดีปูเนาะตามูคันนี่โอเลก็สยอจิบูนี่พาติสปวดกันอีนี่ตามูเลก็สยอแทกตอนนี่อ๋อเนาะอีตามูเกชูตามูเลก็สยอคติแม่ญาเนาะปูเพลอตนาตาขอละขอเสลีมอเนเกอุบิโอซาเลมุโคลีมอตาบาคาดฮอโคเลบลชกริญญาอีฮอโคเกชูขุนล้อมอ.
แต่ปกเฮลากดากีฮอกโคเจสุฮอกโคนี่ลอม เตลาปวาฮอกโคหรือฮอกคลา เนาะฮอกคลาก็เฮลาเกสุฮอกคลาลอ เตลา หรือฮอกโคกุมู เนาะฮอกโคกุมูเฮลาเกสุฮอกโคเนาะ เวก็กาลเพตนิยาอีเลก็สุมีตามีคุดอพติกาอีเลก็สยาตาบาสะ เนาะยาบาสาลีเนาะเนี่ยเกี่ยวมือพอแล้วก็ที่แม่งานเนาะ ป่วยพอดีป่วยก็เลยแล้วก็มือสิละป่ะ เนาะก็สุมีตามีคุดอเนาะ เลออัตติบอยดิสยาตาบาสะเนาะ ญาตเฟรพระโดโกเคบาทิปะ